ช่วง เทคนิคช่าง
สวัสดีครับ ผมอาจารย์เสกสรร ขำประเสริฐนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าอาจารย์เสกนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำพื้นฐาน การติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ และการเลือก ระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับผม อันดับแรกนะครับที่ผม ค่อนข้างจะ แนะนำ แล้วก็ให้ความสำคัญมาก เป็นเรื่องหนึ่งครับ ก็คือ ตัวผู้ใช้งาน ต้อง มีความต้องการหรือว่ามีโจทย์ก่อนนะครับ ว่าต้องการฟังเพลง ลักษณะไหน ซึ่งพื้นฐานหลักๆนะครับ จะมี 1 ก็คือเป็นระบบ SQ หรือคุณภาพเสียงนะครับ ข้อ 2 ก็คือระบบ SPL หรือ ความดังของเสียง แล้วก็แบบที่ 3 ก็คือ SQL ก็คือ คุณภาพเสียงดีด้วย แล้วก็ได้เรื่องของความดังด้วย เมื่อเรารู้ว่าเราต้องการ ติดตั้งระบบเสียงในรถของเราเป็นแบบไหน จะทำให้การเลือกสินค้า แล้วก็การตั้งงบ เป็นเรื่องที่ ง่ายแล้วก็งบจะไม่บานปลายนะครับ อันนี้สำคัญมาก พอเรารู้ว่าเราต้องการเล่นลักษณะไหนนะครับ สิ่งต่อไปคือว่าเสียงที่เราต้องการ อยากจะได้ เราต้องการฟังเพลงแนวป๊อปแนวแจ๊สแนวแดนซ์ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรามีโจทย์ที่ชัดเจนนะครับ ระบบเสียงของท่านก็จะจบ แล้วก็ไม่บานปลาย นะครับ ต่อไปก็คือเราต้องดูว่า ในรถของเราเนี่ย เหมาะ กับระบบเสียงนั้นๆหรือเปล่า อย่างเช่นนะครับ รถท่านเป็นรถเก๋ง ถ้าท่านจะตีตู้ใหญ่ๆหรือใส่ลำโพงดอกใหญ่ มันก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่ยุ่งยากนิดนึง ท่านต้องไปดูว่ารถของท่าน เป็นรถเก๋งรถกระบะ ลำโพงที่ต้องการจะใส่นั้นเนี่ยเหมาะหรือเปล่า ต้องตัดต้องแต่ง หรือต้องเจาะรถตรงไหนบ้าง นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราติดตั้งเครื่องเสียงไปแล้ว รถเราทัศนวิสัยการขับขี่แย่ลง ถือว่ามันก็ไม่สัมพันธ์กับการใช้งานของรถนะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ควรจะต้องใส่ใจนะครับ ข้อแรกนะเราได้ในเรื่องของโจทย์ของผู้ใช้เองว่าต้องการ ระบบเสียงลักษณะไหน 2 เรามาดูเรื่อง body รถของเรานะครับ ว่ารถของเราเนี่ยใส่ลำโพงได้กี่นิ้ว ข้างหน้ากี่นิ้ว ข้างหลังกี่นิ้ว แล้วก็ใส่ซับได้กี่นิ้วนะครับ ต่อไปเราก็มาดูเรื่องการเลือกสินค้า สินค้าที่มีขายอยู่ ทั่วไปนะครับ มีหลายแบบ แต่ละแบบแต่ละขนาดก็ให้คุณลักษณะของเสียงที่ ต่างกันออกไป ก่อนที่เราจะ เลือกสินค้ายี่ห้อไหนมาใส่รถเรานะครับ เราควรที่ต้อง ศึกษา ก่อนว่า สินค้าชนิดนั้นให้เสียงเป็นอย่างไร ขนาดกี่นิ้ว แล้วก็กำลังวัตต์เท่าขนาดไหน เรื่องอัตราการกินไฟนะครับก็ต้องดูด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดสินค้าที่เราใส่นั้นอ่ะ มันวัตต์สูง กินไฟมากแต่แบตเตอรี่ในรถระบบไฟรถเราเนี่ยไม่เอื้ออำนวย มันจะทำให้ กินแบตเตอรี่ แล้วก็รถมีปัญหาในอนาคตได้ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องใส่ใจด้วยนะครับพอเรามีโจทย์แล้วว่าสินค้าเราเนี่ย ต้องการ แบบนี้ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากแนะนำก็คือว่าเราควรจะหาตัวอื่นมาเปรียบเทียบด้วยนะครับ สมมุติว่า ท่านได้สินค้ามา1ตัวแล้วมัน1ยี่ห้อ1ชิ้นแล้วเราควรจะหาตัวอื่นที่ลักษณะใกล้เคียงกันราคาใกล้เคียงกันเอามาเทียบดูนะครับเพื่อหาข้อแตกต่าง บางทีท่านอาจจะเจอสินค้าตัวอื่นที่ตรงใจกว่าตัวแรกที่ท่านเลือกอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ นะครับผม พอเราได้3อย่างนี้ต่อไปเราก็จะมาถึงระบบการติดตั้งในรถแล้วฮะตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญ การที่จะเลือกสายลำโพงสายแบตเตอรี่เลือกอุปกรณ์ร่วมต่างๆที่จะมาติดตั้งในระบบรถ เราก็ต้องเลือก ผลิตภัณฑ์ที่ มีมาตรฐาน อย่างเช่นนะฮะสายทองแดงก็ควรที่จะเป็นสายทองแดงแท้ สายสัญญาณเราต้องการจะ ใช้เกรดไหน ก็ต้องเลือกให้เหมาะสมกับสินค้าที่เราเลือกมาในข้อก่อนหน้านี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญที่ทำให้ระบบเสียงของท่าน มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น แล้วก็ ไม่ไป มีผลกับการใช้งานของรถ อย่างเช่น สายไฟหรือสายแบตเตอรี่นะครับ ถ้าท่านเดินเล็กเกินไป เวลาใช้ไประยะหนึ่งเนี่ยพอสายมันเริ่ม เสื่อมนะครับสายเป็นขี้เกลือพวกนี้มันอาจจะทำให้เกิดการช็อตแล้วก็เกิดไฟไหม้ในอนาคตได้ นะครับผมแล้วก็การติดตั้งสายที่ยาวเกินไป ตรงนี้ก็ มีผลทำให้คุณภาพเสียงที่ เราต้องการเนี่ย อาจจะ ไม่ดี นะครับวันนี้ที่ผมได้แนะนำไปนะฮะท่านลองไปเอาไปใช้เป็นประโยชน์ในการตัดสินใจในการติดตั้งระบบเสียงของท่านนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการฟังเพลงนะครับสวัสดีครับ